คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่อง789 คลิปนี้อยู่ที่เลขดับนะครับ เป็นดับบนทุกหลักกับดับล่างทุกหลัก ดับบนทุกหลักนะครับ1สูตร ได้1เลขนะครับ ดับล่างทุกหลักก็เหมือนกันนะครับ1สูตรได้เลขดับ1เลข ดับบนทุกหลักนะครับ สูตรนี้ก็ดับมาแล้วนะครับด้วยกันประมาณ31งวด เป็นสูตรเก่านะครับใช้ต่อเนื่องจากงวดก่อน สูตรก็คือหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก1ใช้4หลักบวกกันนะครับเลขคงที่อีก1ตัวก็จะได้เป็น1เลข เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ หาวันที่16กรกฎาคม ใช้วันที่1กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง2บวก6บวก1บวก1 4หลักนะครับ2บวก6ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้10 10นะครับไปบวกกับเลขคงที่ เลข0นะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยไปบวกนะครับ0บวก1คงที่ได้1 เลขดับก็จะเป็นเลข1ไปดูผลกันนะครับ16 กรกฎาคม รางวัลที่1นะครับ2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2ดับบนนะครับทุกหลักก็คือ3หลักนี้นะครับหลักร้อย10บนหน่วยบน หลักร้อยออกเลข3นะครับ10บนออกเลข2แล้วก็หน่วยบนออกเลข4ให้เลข1ไม่มา ต้องนะครับเลขดับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ วันที่1สิงหาคมนะครับหางวดนี้ ใช้ผลวันที่16กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2 3บวก4บวก6บวก6 3บวก4นะครับได้7 7บวก6ได้13 13บวก6ได้19ใช้เลข9นะครับไปบวกกับเลขคงที่ ในสูตรนี้ก็คือบวก1 9บวก1คงที่ได้10เลขดับก็จะเป็นเลข0นะครับหลักหน่วย ผลวันที่1สิงหาคมนะครับที่ผ่าน รางวัลที่1ออก8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50หลักร้อยออกเลข8นะครับ10บนออกเลข5แล้วก็หน่วยบนเลข2ให้เลข0นะครับไม่มานะครับถูกต้องนะครับไม่เข้านะครับทั้ง3จากสูตรนี้นะครับ ขอมาใช้กันต่อนะครับ16สิงหาคม2568ใช้วันที่1สิงหาคมนะครับเป็นตัวตั้ง วันที่1นะครับ8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50 8บวก2บวก0บวก0 8บวก2ได้10นะครับ ก็ใช้เลข0นะครับไปบวกกับเลขคงที่ ในสูตรนี้คือบวก1นะครับ0บวก1คงที่ได้ สรุปนะครับ ดับบนทุกหลักนะครับงวดประจำวันที่16สิงหาคม2568เลข1นะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับก็คือดับล่างทุกหลักนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะครับ ใช้ต่อเนื่องจากงวดก่อน ดับมาแล้วนะครับ21งวดด้วยกัน สูตรก็คือ10บนบวก10บนบวกหน่วยบน บวกหน่วยบนบวก1 4หลักเหมือนกันนะครับ ดูตัวอย่างกันนะครับดับล่างทุกหลัก หาของวันที่16กรกฎาคม ใช้ผลวันที่1กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง4บวก4บวก6บวก4บวก4ได้8นะครับ8บวก6เป็น14 14บวก6ได้20ใช้เฉพาะ เลข0นะครับไปบวกกับเลขคงที่0บวกกับ1คงที่ ได้1เลขดับก็จะเป็นเลข1นะครับงวดนี้ ไปดูผลกันนะครับ16กรกฎาคม รางวัลที่1ออก2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2ดับล่างทุกหลักนะครับ10ล่างนะครับออกเลข2หน่วยล่างออกเลข ให้เลข1ไม่มานะครับถูกต้อง ตัวอย่างต่อไปนะครับหาวันที่1สิงหาคม2568ใช้วันที่16กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง วันที่1ออก2 4 5 3 2 4ที่ท้าย2ตัว2 2บวก2บวก4บวก4 2บวก2ได้4นะครับ4บวก4ได้8 8บวก4ได้12ใช้เลข2นะครับไปบวกกับเลขคงที่2บวกกับ1คงที่ ได้3นะครับเลขดับก็เป็นเลข3 1สิงหาคมนะครับรางวัลที่1ออก8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50 10ล่างนะครับเลข5หน่วยล่างเลข0ให้เลข3ไม่มานะครับถูกต้องนะครับเลขดับ เรามาหาของวันที่16สิงหาคมกันเลยนะครับ ใช้วันที่1สิงหาคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50 5บวก5บวก2บวก2 5บวก5ได้10นะครับ10บวก2เป็น12 12บวก2ได้14ก็ใช้เลข4นะครับไปบวกกับเลขคงที่ ในสูตรนี้คือบวก1นะครับ4บวก1คงที่ได้5 สรุปนะครับดับล่างทุกหลัก งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ก็จะเป็นเลข 5 นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับใครชอบเลขดับนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นดับบนทุกหลักนะครับ1เลขแล้วก็ ดับล่างทุกหลักอีก1เลข ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไม่ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับทยอยทำกันไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ